แล้วให้ไปเก็บตรีชวาทั้งยาชื่อสังกรณี ยังเขาสัพยาบรรพต ปรากฏอยู่ยอดคีรีศรีกับปัญจมหานทีสัพยาทั้งนี้มาให้ทัน แม้นว่าได้บทชโลมลง องค์พระอนุชาไม่อาสัน จะดำรงคงชีพชีวัน หอกนั้นก็จะหลุดขึ้นมา เป็นบทกลอน ในบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลรัชกาลที่หนึ่งเรื่องรามเกียรติ์ กล่าวถึง ศึกกุมภกัน หลังจากที่พระลักษณ์ถูกหอกโมกขศักดิ์ แล้วพิเภกก็กราบทูล หาวิธีรักษาให้หนุมานนั้น ไปเอา ตรีชวากับสังกรณีมารักษาที่เป็นภูเขาที่อยู่ในป่าหิมพานต์เรื่องของป่าหิมพานต์นี้ปรากฏทั้งที่มาจากนิทาน เรื่องเล่าตำนานของศาสนาพราหมณ์และก็เรื่องเล่าในศาสนาพุทธ ในพระพุทธศาสนานั้นมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ป่าหิมพานต์ เริ่มตั้งแต่ ตอนที่พระเวสสันดรเข้าไปอยู่ในป่า แล้วก็บำเพ็ญศีลภาวนาอยู่ในป่าป่าที่ไปอยู่นั้นเรียกว่าป่าหิมพานต์ แปลกนะครับว่าป่าหิมพานต์กับแดนโลกนั้นมีแค่มิติ บางๆกั้นสายตากั้นอารมณ์กั้นความรู้สึกคล้ายๆกับว่าแรงกดดันหรือแสงที่จะทำให้คนทะลุผ่านวาร์ปเข้าไปได้ พระเวสสันดรชาดกหรือเวสสันดร พระเวสสันดร มีระบบจิตที่สูงส่งมีภาวะแห่งการพอกพูนบุญมาสม่ำเสมอจึงสามารถพาลูกพาเมีย ไปอยู่ที่ป่าหิมพานต์แม้ในแต่พุทธประวัติ ของสาวกเกี่ยวกับพระพุทธเจ้ากล่าวถึงป่าหิมพานต์ครั้งหนึ่ง มีสามเณรชื่อว่า สุมนะซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระอนุรุทธะ พอดีพระอนุรุทธะนั้น ปวดท้องแสบท้องเป็นโรคเกี่ยวกับลมลมท้องท้องแต่ยาที่จะสามารถเอามารักษาได้นั้นต้องเอา สิ่งที่ส่วนผสมทั้งยาจาก เป็นไม้หอมจาก ป่าหิมพานต์เรียกว่าภูเขาคันธมาศที่สำคัญคือต้องได้น้ำ จากสระอโนดาตซึ่งเป็นน้ำใสสะอาด น้ำที่ไหลมาจากรากไม้ทุกรากที่มีภูเขาล้อมรอบห้าลูกคือน้ำจากสระอโนดาตจริงอยู่อาจจะมาจากฝนแต่ฝนลงไปสู่ต้นไม้แล้วก็จะซึมผ่านรากกลายเป็นยากลายเป็นทิพโอสถใครได้อาบได้กินได้ดื่มจะสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ พระอนุรุทธะมีวิธีเดียวเท่านั้นที่ต้องรักษาแล้วใครล่ะจะไปเอาตัวเองก็ลำบากอยู่ ตนที่ไปเอากลายเป็นสามเณรน้อย ที่บรรลุธรรมตั้งแต่อายุเจ็ดขวบสามเณรสุมนะ สามเณรสุมนะอาสาที่จะไปเอา น้ำจากสระอโนดาต พอสามเณร เหาะแล้วก็ใช้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็ใช้ฌานที่ได้ส่วนตัวทะลุพบเข้าไปในป่าหิมพานต์ ก็ไปเห็นกลุ่มพญานาค พญาปัณณกนาคราช กำลังอาบน้ำสงน้ำเย็นสบายแปลงตัวเต็มที่เป็นงูใหญ่ขนดทีนี้ สุมนะสามเณรก็ นึกว่าพญานาคนี้เป็นเจ้า แห่งสระน้ำก็บอกว่าท่านพญานาคราช อาตมาขอน้ำนิดหน่อยเพื่อที่จะไปเป็นส่วนผสมของยารักษาอาจารย์ ขอให้ท่านชี้ บอกท่าที่ควรจะไปเอาน้ำด้วยเถิด กลับกันละสิครับพูดดีๆแต่คนที่ตั้งโจทย์ไว้เพื่อที่จะ ไม่ให้ ไม่ชอบชะตาไม่ชอบความรู้สึกไม่ชอบสมณะร้น บอกว่า ไม่ให้ เราไม่ให้ พญา ปัณณกนาคราชแผ่พังพานใช้ลมเป่ากายใช้ฤทธิ์จำแรงพยายามปกคลุมทุกที่ที่เป็นขอบเขตสระอนุดาตไม่ให้มีน้ำไหลออกเลยสามเณรก็ขอร้องแล้วขอร้องอีกครั้งที่สาม เมื่อพูดแล้วคงจะไม่รู้เรื่องแน่ คงจะได้รับการปฏิเสธเนื่องด้วยความเป็นสามเณรที่ห่วงในครูบาอาจารย์และตนเองนั้นบรรลุธรรมตั้งแต่อายุเจ็ดขวบก็เลยจำแรงร่าง กลายเป็นพระพรหมให้มันตัวใหญ่คับโลกเลย พอตัวใหญ่คับโลกคือใช้แค่ปลายนิ้วเท้า กดหัวพญานาคราช จมลงไปใต้น้ำกำลังคล้ายๆกำลังปกคลุม กระทะใหญ่ๆอยู่ดีๆอยู่ๆก็มีเท้าจิกลงไปน้ำช่องน้ำก็เลยเกิดสามเณรก็เอาน้ำนั้น นำกลับมาให้พระอนุรุทธะ ดื่มผสมกับยาก็เลยหายอันนี้มีในพุทธประวัตินะครับ ในพุทธประวัตินี้ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องตอนที่พระพุทธเจ้านั้นไปบิณฑบาตที่ ไปบิณฑบาตนะครับ อุตรกุรุทวีปก็ต้องผ่านป่าหิมพานต์ ในระหว่างที่ท่านไปเทศนาโปรดพระมารดาอยู่สวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ท่านก็ไปบิณฑบาต ที่ ไปบิณฑบาตที่ ทวีปอุตรกุรุทวีป ผ่านป่าหิมพานต์ ฉันเสร็จก็ค่อยขึ้นไปบนสวรรค์ประเทศสอนให้พระพุทธมารดาฟังต่อฉะนั้นเรื่องป่าหิมพานต์ จริงอยู่ มันอาจจะเป็นความเชื่อ แต่ความเชื่อ มันก็เป็นสายฝน ที่หล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ต้นไม้และสรรพสัตว์ให้มีชีวิตมีความหวังกลมกลืนไปด้วยกันว่าโลกทั้งโลกนี้งดงามด้วยความเชื่อ แต่ หากความเชื่อที่มันมากเกินไป มันก็อาจจะกลายเป็นพลัง จมคนที่เชื่อนี้ ให้กลายเป็นเพื่อนของสายน้ำกลายเป็นญาติของพื้นดินนอนไม่รู้จักตื่น ก็เป็นไปได้ด้วยความเชื่อ มีฤทธิ์ก็คือว่าทำให้คนนั้น จมดิ่ง มั่นใจ ในสิ่งที่ตัวเองเห็นแต่ สิ่งที่คนอื่นเห็นนั้นไม่รับรู้ ความเชื่อเรื่องป่าหิมพานต์จึงมีในประเทศไทย พอสมควร ทีนี้ ในคลิปวิดีโอก่อนผมพูดถึงภูเขาทั้งห้าลูก พูดถึงสายน้ำสระอโนดาตพอคร่าวๆ พูดถึงต้นไม้พอพูดถึงต้นไม้มีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับ ต้นไม้เนี่ยเอาเลยว่าต้นไม้ที่อยู่บนสวงสวรรค์ผสมผสานกับต้นไม้ที่อยู่ในป่าหิมพานต์ที่ดังๆเป็นต้นไม้วิเศษเรียกว่าปัญจพฤกษาปัญจพฤกษ์ก็ได้ คือต้นไม้ห้าอย่างที่อยู่บนสวงสวรรค์ที่อยู่ในป่าหิมพานต์ทำไมถึงเอาป่าหิมพานต์นี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนื่องจากว่ามีมิติเวลาทับซ้อนซึ่งกัน ต้นมันทารบ ต้นมันทาระ หรือมนทารบ มนทารบต้นไม้ต้นนี้จะออกดอก วันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรินิพพานเท่านั้นเพื่อ เพื่อที่จะเริ่ม เพื่อที่จะได้บูชา ดูสิครับว่าถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามากำเนิด และก็ไม่มีพระพุทธเจ้า ที่ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ดอกไม้ดอกนี้ก็ไม่บาน ต่อมาคือต้นปริชาติต้นปริชาตินี้เป็นต้นไม้ที่พูดบ่อยว่า ใครได้ดมกลิ่น ก็จะสามารถย้อนระลึกถึงอดีตของตัวเองได้ความรู้จะเกิดความเข้าใจจะเกิดแต่คนนั้นกลัวกลัวที่จะรู้เขาจึงไม่ให้รู้เลยทุกคนเกิดมาจึงไม่รู้ต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด ต่อมาก็คือต้นสันดานหรือต้นสันตานะ ต้นสันดานต้นสันตานะเป็นพืชไม้ถ้าอยู่ในเมืองไทยคืออยู่ทางจันทบุรีเอาไปแกงอะไรได้แต่ ต้นสันตานะหรือต้นสันทานะ ยังไม่เด่นชัดว่าจะเป็นต้นไม้ประเภทไหนบางคนก็บอกว่าเป็นต้นไม้ที่ ต้นซึกหรือว่าต้นจามจุรี อ่ะครับปล่อยไปค่อยหาโอกาสพูดกันอีกครั้งหนึ่งต่อมาคือต้นกระประพฤกษ์ ต้นกระประพฤกษ์ ต้นไม้สารพัดนึก ต้นไม้ที่เกิดขึ้นเมื่อโลกนี้มีพระมหาจักรพรรดิก็จะเกิดขึ้นสีมุมเมือง และโลกนี้ถ้ามีคนปฏิบัติธรรมะ เป็นคนปฏิบัติดีก็จะมี สิ่งที่หล่อเลี้ยงลำคอให้มีเสียงดุจพรมแล้วก็กลายเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ต้นกาลพฤกษ์นี้ใครปรารถนาสีอะไรปรารถนาต้องการกินอะไรปรารถนาต้องการอะไรที่สามารถหาได้ในโลกมนุษย์นี้ เพียงแค่ เพียงแค่ไปนั่งอยู่ใต้ต้นกัลปพฤกษ์แล้วนึกตามที่อยากจะได้ ก็จะได้สมความปรารถนา ต่อมาคือต้นหริจันทร์ต้นหริจันทร์หรือต้นจันเหลืองเป็นต้นไม้ที่ เปลือกไม่หอมแต่มีความทนและแข็งแรงอันนี้คือตามความเชื่อต้นละกปพฤกษ์ก็ดีหริจันทร์ก็ดีสันตานะก็ดีมันทารบก็ดีและมนทารบก็ดีปริชาติก็ดีเป็นต้นไม้ที่อยู่บนสวงสวรรค์แต่ต้นไม้ที่พิเศษสุดก็คือต้นกัลปพฤกษ์ต้นกัลปพฤกษ์นี้ เป็นต้นไม้ที่เกิดบนสวงสวรรค์และเกิดอยู่ที่ ป่าหิมพานต์สุดท้ายต้นกัลปพฤกษ์จะเกิดอยู่บนผืนโลกเมื่อโลกนั้น ไม่มีสงคราม โลกนั้นปราศจากการเอารัดเอาเปรียบต้นไม้จะเกิดขึ้นสี่ทิศให้คนสามารถอยู่กินโดย อิสระอยู่กินโดยอย่างมีความสุขแล้วก็สามารถจะมีเวลาไปปฏิบัติธรรมอันนี้เป็นลักษณะของต้นไม้ต้นละกปพฤกษ์แล้วก็ต้นอีกต้นหนึ่ง ต้นนาลีผล ต้นไม้แห่งความงดงามใครไม่ได้ เข้าใกล้ใครไม่ได้สัมผัสนารีผลเทวดาตนไหนยักษ์ตนไหนวิทยาตนตนไหนปีไหนไม่ได้เหมือนกับโลกทั้งโลกนี้หรือป่าหิมพานต์นี้แทบระเบิดทำไมไม่ออกลูกออกผลอันนี้เป็นความเชื่อไปดูนะครับว่าต้นไม้ที่ออกรูปมาเป็นรูปร่างอรชรอ่อนแอนหอมแล้วก็หวาน สามารถที่จะเสพสมเหมือนคนได้อย่างปกติ อันนี้เป็นความเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่ ต้นหนึ่ง ในป่าหิมพานต์มีในป่าหิมพานต์เท่านั้น ต้นไม้ที่บอกว่ากัลปพฤกษ์เนี่ยคือต้นไม้ที่จะมาเกิดบนโลกมนุษย์เมื่อ พระศรีอริยเมตไตรมาเกิด ต้นกัลปพฤกษ์ก็จะเกิดขึ้นสี่มุมเมือง เมื่อเกิดพระมหาจักรพรรดิเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นสี่มุมเมืองแต่สองอย่างนี้เกิดไม่เท่ากัน อาจจะมีช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันเท่านั้น ต่อมาผมกล่าวในเรื่องของน้ำ สายน้ำที่ไหลออกจากสระอโนดาต แบ่งออกเป็นทิศเหนือ ทิศตะวันออกทิศตะวันตกและทิศใต้ไหลออกตามช่องแต่ละช่องนั้นก็จะมีสัตว์อาศัยอยู่รักษาอยู่รักษาช่องที่น้ำไหลออกมาจากสระอโนดาต ทิศตะวันออกก็จะเป็นพวกราชสีห์ที่แบ่งเป็นเผ่าเป็นพงมาตามที่เคยกล่าวไปตามที่เคยเห็นภาพต่างๆต่อมาก็คือมีช้าง ช้างคือวงช้างที่เกิดขึ้นเพราะ ความอบอุ่นจากเขาหิมาลัย น้ำจะมีสีเหลืองน้ำที่ ทิศ เหนือที่ช้างอยู่นะจะมีสีเหลืองเหมือนกับสีของน้ำผึ้ง ต่อมาคือม้า ม้าก็อยู่ทางทิศตะวันตกม้าชอบหญ้าสีเขียว น้ำ ที่ม้ากินก็จะมีสีเขียว ต่อมาก็คือโคหรือวัว เป็นน้ำที่ใส น้ำใสที่แปลกมองไกลๆจากฟ้าเหมือนสีดำเข้าไปใกล้ๆจึงรู้ว่านี่คือสายน้ำ อันนี้เป็นความเชื่อที่เราเชื่อกันมา บทกลอนตอนต้นกล่าวไปที่เล่าไป นั่นคือบทกลอนจากรามเกียรติ์ที่เอ่ยถึงป่าหิมพานต์ ป่าหิมพานต์ ความซับซ้อน เหมือนชีวิตทดลองใช้ ทั้งเป็นมนุษย์ ทั้งเป็นเทวดาหรืออาจจะเป็นเปรตอสุรกาย คือการทดลองใช้ชีวิต ป่าหิมพานต์ดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยไอหมอก เหมือนความเชื่อ ความเชื่อเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ามากเกินไปไม่ยอมให้แสงทะลุ มันก็จะจมอยู่กับความเชื่อ โลกาป่าหิมพานต์ ยังมีบทต่อไป